อุ้ย สวยเว้ย
<laughs>
จะต้องไข่มาให้ด้วย
เหรอ แล้วมันจะทำผมไงอ่ะ เอออย่างงี้ก็น่ารักแล้วนะ
แม่ เจอแล้ว แม่ บอกให้ซื้อกันยา ตุ่มแล้วมันไหน อุ้ย สวยเว้ย
เอ้ยก็พี่เขาชมมานะ
สวย
เอ้า เขินอะไรเขาชมเอ้า
ไม่อยากดูกับพี่อ่ะ
เออเออโอเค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 อะ
แม่นอนนะแม่
เอออยู่กับแม่อยู่กับแม่
แม่กูบอกสวยแล้วนะ
ว่า กระตาคอยพี่เขาบอกว่าลูกสวย
ไม่อยากเชื่อพี่อีกแล้ว
เออยังไม่ชินยังไม่ชินพี่ตายังไม่ชินน้องยังไม่ชิน
มีความแสดง
อืม
อยากใครจะไม่ชอบ
อืม
แสดงออก เราหมดห้องเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ลำหมดห้องนะเป็นตัวแทนเลย อืม เอาเขาพูดดีๆ